สวัสดีครับผมก็มาอยู่ผมโกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมเรามาพูด patch ประจำสัปดาห์วันพฤหัสที่ 11 กันยายนกันหน่อยนะครับผม 2568 นะฮะ นี่ 11 กันยานะครับที่รู้ๆหมูทองแล้วเห็นแวบๆ5เปอร์ก็มานะครับผมกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม Golden Pig นะฮะ Golden Pig หมูทองนำหมูทองคำนำโชคนะครับผมก็มาแล้วนะครับกิจกรรมหมูทองที่หลายคนรอกันอยู่นะครับค่าพิชิตไม่พุงไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะ นะ กิจกรรมหมูทองนะครับสำหรับคลาสตัวละครต่ำกว่าคลาส2นะเสีย1ล้านนะครับผม นะฮะแลก quest เป็นหมูทองคำนำโชคนะครับคลาส3คลาส5นะคลาส3ถึงคลาส5ก็เสีย10ล้านนะครับคลาสเซียน1เซียน2 50ล้านนะครับคลาสเซียน3ขึ้นไปเสีย100ล้านนะครับผม นะรับ EXP 2 เท่าของตัวละครนะครับไม่ใช่2เท่าดิEXP เท่ากับ ตัวละครนะครับEXP เท่ากับ เลเวลของตัวละครโทษทีนะผมส่วนผมเนี่ยเป็นตัวละครเซียน5ครับ ตัวละครเซียน5ก็จะสุ่มเป็นเงินความดีนะครับ ก็ตั้งแต่ 1,000 จนถึง 7,000 นะฮะ 1,000 ถึง 7,000 ใช่เซียน5ขึ้นไป นะครับ ต่อมา print screen ก็มาฮะ โอ้โหยาวเลยจานนะครับ print screen มานะครับผม print screen ดวงจันทร์นะครับ buff ดวงจันทร์นะครับ print screen นะครับก็จะเป็นโจมตี monster ขนาดใหญ่ป้องกัน monster ขนาดใหญ่ครับพิชิต100เปอร์ค่าประสบการณ์50เปอร์ เอาเรื่อง แล้วก็ buff เสริมแกร่งนะครับ 5% ก็มานะครับพี่โรนครับ เอาเรื่องนะครับ5เปอร์ก็มาจังหวะนี้ เด็ดๆนะครับ5เปอร์ก็มานะฮะ5เปอร์ความสำเร็จนะครับตีบวกเสริมพลังออฟ แล้วก็ item ต้อนรับเสริมพลังนะครับก็จะดูไม่ได้นะจะดูได้ประมาณสายๆหน่อย นะครับ เนี่ยกิจกรรม กระต่าย กระต่ายแลกสร้อยคอกระต่ายนะครับ ก็สะสมทั้งหมดเนี่ย กี่ชิ้นนะจำไม่ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึง มันจะมี item ที่ให้แลกก็คือขนนกกิจกรรมสร้อยจันทราทอแสงแล้วก็ EXP นะครับ เนี่ยสิ่งที่แรกก็คือ ชิ้นส่วนแสงจันทร์เนี่ย100ชิ้นเงิน 100M เนี่ยได้ขนนก5ชิ้นนะครับ ครับ item บวก7ขึ้นไปนะฮะ ต่อมาสร้อยคอ ที่ได้รับพลังแห่งแสงจันทร์นะครับผม เนี่ยมันก็จะมีแบบ2แบบอีกนะครับผม ก็คือหาชิ้นส่วน50ชิ้นนะครับเพื่อได้แสงจันทร์ธรรมดาแสงจันทร์แบบพิเศษบับอลังการเลย นะฮะ หรือว่าจะเป็นแลก EXP นะครับผม50ชิ้นกับเงินอีก10ล้านนะครับตามเลเวลของตัวละคร เนี่ยเห็นไหม นี่เลยเราเซียน5นะครับ ฮาร์ด อย่างตึง นะครับ ต่อมาสัตว์เทวะเดี๋ยวนะ สัตว์เทวะนะครับผมสัตว์เทวะ ก็ยังก็มีโซยนนะครับผม ก็รับได้1ครั้งเนี่ยเราสายฟรีก็จะแบบนี้นะครับผมถ้าสายใช้ M หน่อยก็จะเป็น แบบไหนอ่ะเดี๋ยวอันล่างดิ เนี่ยใช้ M 200M ก็จะเพิ่มมาเป็น50นะผมแล้วก็ค่าประสบการณ์อีก300แต่ถ้าสายเติม แบบธรรมดาก็200เท่าไหร่219 บาทนะครับผมหรือซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าได้เปล่าตัวนี้ ไม่แน่ใจนะครับผม ถ้า เสียอีก 1,000 ล้านนะครับผม EXP ก็ตามนี้ฮะ ต่อมาเนี่ยคฤหาสน์แห่งความ อะไรคฤหาสน์แห่งความท้าทายนะครับผม ก็นี่ ทำได้วันละครั้งอันเนี้ย คือถ้าใคร ไม่ว่างลงเนี่ยผมมองว่ารับได้ทุกวันไง3ชิ้นเสีย M ไป นะครับผมแล้วก็คำนวณดีๆว่าเรา จะใช้ไปถึงวันไหนนะครับผมแรกก็กิจกรรมมันยาวอยู่นะมันถึง2 ตุลานะครับผม นะครับ เราอยู่ที่เซียน5เซียน5เซียน6นะครับก็เสีย100 ล้านเซียน750 ล้าน นะครับ คฤหาสน์แห่งความท้าทาย นะลงไปจะมีเวลา10 นาทีนะครับกำจัด monster ให้มากที่สุดเพื่อได้รับเหรียญ Challenger นะครับ2025นะครับผม เอาง่ายๆนะครับผม1 wave อ่ะ1 wave 1 wave 1 wave บอสนะครับ1 wave บอสจะเท่ากับ7เหรียญอ่ะอันนี้ผมเช็คมาแล้วเพราะผมไปถึง40เหรียญเอ้ย40ไม่ใช่40เหรียญ40กำจัดได้40ก็รับรางวัลอยู่28เหรียญ74 74 28ทุกๆ10เหรียญจะได้ไม่ใช่ทุกๆ10ตัวจะได้7เหรียญ Challenger นะครับ ก็ประมาณนั้นลองสังเกตดูแล้วกัน นะครับผม ก็สะสมเนี่ยก็สะสม50อันเพื่อไปส่งสุ่มความดีที่มั่งมีสีสุขนะครับอยู่ที่ท่าเรือ นะครับ ค่าความดีระดับคลาส4ถึงคลาส5เนี่ย100ถึง 1,000 นะคะเซียน1เซียน2 200จนถึง 3,000 คลาสเซียน3เซียน4นะครับจะอยู่300ถึง 5,000 ส่วนคลาสเซียน5ถึงเซียน7จะอยู่500ถึง 10,000 ฮะ นะครับก็แล้วแต่ดวงเอาจริงๆแล้วแต่ดวง กันเลยทีเดียว นะครับสำหรับภารกิจอันนี้ ต่อไป ก็จะเป็น Daily Login นะครับผม Daily Login เนี่ยก็มีทุกเดือนนะผมมีทุกเดือนใช้คำว่ามีทุกเดือนก็ว่าได้นะครับ ฟุบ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 ส่วนใหญ่ก็ผมพยายามให้จบวันที่25เลยนะ ให้ได้แรงมนทิน นะครับผม ก็ยาวไป ต่อมาสร้อยคอบังคอนทองนะครับผมก็ซ้อนกับสร้อยคอสร้อยแสงจันทร์นะครับผมนี่ เซียน4เซียน7 EXP 50 เปอร์นะครับผม อื่นๆก็ดูรายละเอียดเองนะครับผมอันนี้คลุมประจำเดือนนะครับโพไซดอนนะครับโพไซดอน นะครับ28 สิงหาถึง 25 กันยา ต่อมากิจกรรมสร้างตัวละครใหม่ต้อนรับผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่นะครับผมสร้างตัวละคร นะครับรับบัฟผู้เล่นหวนคืนนะครับหรือว่า ผู้เล่นใหม่นะครับเป็น50 เปอร์แล้วก็สำหรับสร้างตัวละครใหม่ก็ได้กล่องเติบโตนะครับผม กล่องเติบโตเลเวล10นะครับแล้วก็รางวัลเติบโตนะครับ ก็จะเป็นต่างๆนะครับ ไอเทมบาบาบา นะแล้วก็เช็คชื่อหวนคืน14 วันนะครับผมรับไอเทมดังต่อไปนี้เลย เราก็ตามล่าตราประทับนะครับผม ตามล่าตราประทับธรรมะธรรมเนาะ ก็จะมีชุดคลุม surfboard นะชายหญิงนะทั่วไปนะครับผมแล้วกิจกรรมเนี่ยจะมีไร้มนทินยาทลายภพนะครับผมมี ทั้งแบบ10 วัน 1 วันนะครับผม คำรามแม่งได้โคตรบ่อยนะฮะ ยันโชคลาภระดับต่ำนะครับลายมังกรทองนะครับกายร่างแมวนะครับผม หรือไอเทมเปลี่ยนชื่อก็ได้บ่อย โอ้จดทิปอะไรพวกนี้ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ มันจะมี Happy Time 4 เวลาด้วยHappy Time 4 เวลาโทษที เนี่ย Happy Time 4 เวลา มี buff ปาร์ตี้50 เปอร์ทั้งเดือน ถึง2 ตุลา Happy Time 4 เวลาก็ ถึง2 ธันวาเอ้ย2 ธันวา2 ตุลา2 ตุลานะครับทั้ง2กิจกรรมเลย บ้าจริง นะผมแล้วก็ shop item 9 บาทก็มีทุกเดือนนะ item 9 บาทก็1 ID อ่ะ1ครั้งเท่านั้นไงมีทุกเดือนครับอันนี้โปร9 บาทมีทุกเดือน ต่อมาตัวเอกสัปดาห์นี้ก็จะเป็นฮันกวางจานมีอีกแล้วจังหวะนี้นะครับ11 กันยา มาแล้วจ้า ในที่จานมีอีกแล้ว นะครับหลังจากไม่มีมา2 อาทิตย์ ต่อมาปิดกิจกรรมประลองพยัคฆ์มังกร ออกชั่วคราว กิจกรรมจะเปิดเดือนตุลา แล้วก็ เมื่อวันจะถูกตั้งค่าเป็นกลางคืนนะครับคายบายสัตว์เทวะศักดิ์สิทธิ์กระต่ายจันทราให้ถูกต้องนะครับ ปัญหา item drop แล้วหายจมดินนะครับแก้ไขเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานะครับ ทางทีมงานได้ชดเชยเมื่อวันที่ 9 ใช่ไหม ลบ item วันที่ 9 ตุลาเลื่อนไป นะครับผมแล้วก็ชดเชย buff เพิ่มการ drop เป็น 2 เท่า 11 ถึงฮะ 1 สัปดาห์ด้วย เพิ่มการ drop 11 ถึง 18 โอเคกระจุยกระจายยาและมนทินกิจกรรมติดตามหน้าเพจ yulgang อันนั้นแจกไปแล้วยาแจกไปแล้วคือมันหักลายกับแจกทุกวันจันทร์ไปแล้วใช่ไหม อ่ะ แล้วก็กิจกรรมที่ขาดหายไปก็น่าจะแบบ ไม่ใช่ขาดหายดียังไม่แจกใช่ไหมก็คือตบไอโลน ตุยอ่ะไอที่ภารกิจ login เอาตั๋วไป เป่ายิงฉุบอ่ะ ตอนนี้อ่ะมันแจกไปแล้ว1ชิ้นมันเหลืออีก1ชิ้นที่ยังไม่แจกผมคาใจว่ามันจะแจกตอนไหน ว่าไหนกิจกรรมโล้นหรือกิจกรรมแจกไอ้นี่นู่นไอ้นั่นนะครับผมลืมไปแล้วและชิ้นสุดท้ายคืออะไรวะ <laughs> ผมลืม ผมไม่ได้เข้าดูหน้าเว็บด้วยโอเคกิจกรรม Special Deal Sale นะครับผมก็ กล่องสุดคุ้มก็หมดไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย